ในคลิปนี้นะคะทุกคนพี่การจะมาช่วยพี่หวานโดยการแปลงร่างเป็นหมีโคอาล่านั่นเองค่ะทุกคนหมีโคอาล่าตัวเนี้ยน่ารักมากๆเลยค่ะทุกคนเพราะว่าเป็นพี่การเองนั่นแหละซึ่งในคลิปเนี่ยมาช่วยจริงหรือเปล่าหรือว่าจะมาแกล้งกันแน่ก็ต้องไปดูในคลิปกันเอาเองนะก่อนจะไปดูคลิปอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้พี่หวานแล้วก็พี่การด้วยนะงั้นก็ไปดูคลิปกันเลยยะ
ถ้าทุกคนไม่กดไลค์คลิปนี้หมาตัวนี้จะตายนะครับผม ขอบคุณทุกคนมากครับตอนนี้หมาตัวนี้ก็ ไม่
โอเคก็ต้องขอกล่าวสบายดีท่านผู้ชมทุกท่านนะคะต้อนรับเข้าสู่ช่อง 4GaNZe เนาะตอนนี้เราอยู่ในเกม minecraft เอาชีวิตรอด24ชั่วโมงเองเนาะยูฮูก็คือวันนี้นะคะทุกคนเรามาเอาชีวิตรอดกันเช่นเคยค่ะทุกคน
เฮ้ยไม่สบายทุกคนช่วงนี้
ซึ่งวันนี้นะคะ map ที่เราอยู่ก็คือเป็น map ป่าไม้ปกตินี่แหละค่ะทุกคน แต่ว่าสิ่งที่ไม่ปกติก็คือวันนี้หวานเอา
เป็นแม่เปิดมาให้ปกตินะครับทุกคน
mod มาตั้ง 50 mod นั่นเองค่ะทุกคน
50 มอดเลย
ซึ่งปกติที่หวานเอามาก็จะมีประมาณ20 หรือว่า 30 นิดๆอะไรงี้นะคะทุกคนแต่ว่าวันนี้เอามาตั้ง 50 mod เราจะมาสุ่มกันนะคะวันนี้เราจะเจอ mod อะไรกันนะคะทุกเอ๊ะทำไมรู้สึกเหมือนโดนดันวะ
โมแล้ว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  เอ้ย แกล้งไม่ได้วะคลิปนี้เป็นคลิปช่วย ชีก็ทำอย่างนี้นะครับทุกคนผมก็จะมาช่วยแฟนนะครับด้วยการแปลงร่างเป็นโคอาล่านะครับคนรู้จักใช่ปะโคอาล่าผมจะลองแปลงร่างให้ดูแล้วกันนะครับทุกคน
หรือว่าแป้นพิมพ์หวานมันจะมีปัญหาวะทุกคนช่างมันเถอะทุกคนเอาเป็นว่าวันนี้นะคะทุกคนเราจะมาตัดไม้แล้วก็สร้างบ้านกันอย่างที่เราหวังไว้นะคะ
นี่นะครับ
ถึงปกติจะไม่ทำงั้นก็เถอะ
มันจะเป็นหมีอ่ะเขาเรียกว่าหมีโคอาล่าทุกคน
ถึงว่าเราว่าจะหวังไว้ทุกคลิปแต่ก็ไม่เคยทำได้สักคลิปก็เลยนะคะทุกคน
มันชอบนอนบนต้นไม้นะครับน่ารักบนกิ่งไม้อะไรเงี้ย
แต่ว่าวันนี้มันจะต้อง mission complete ให้ได้ค่ะทุกคนมาเราจะมาเริ่มตัดไม้อันนี้แล้วกันเพราะปกติเราตัดแต่ไม้โอ๊กนะวันนี้จะลองเปลี่ยนเป็นไม้ขาวบ้าง
หวานพูดอะไรลิ้นขัดตัด ผมจะให้เจ้าหมีโคอาล่านี่เป็นแบบสัตว์เลี้ยงหวานแล้วกันนะครับทุกคนเดี๋ยวผมจะตั้งชื่อเลยนะครับเป็น
เพื่อให้มันว่าเป็นแบบโลกที่สดใสสว่างไสวอะไรก็ว่าไปนะคะทุกคนพูดไปเรื่อยตอนนี้มาเราจะมาตัดไม้กันเอาให้หมดต้นไปเลย
โค อาล่า นี่ มันมีขนมนะทุกคนเคยกินปะไอถุงเขียวๆอ่ะ
มาตัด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 โอ้ทำไมทุกคนแบบรู้สึกว่าไม้ขาวมันสูงกว่าไม้โอ๊กปกติวะ
มันเป็นขนมโคอาล่าเหมือนกันทุกคนโคอาล่ามาร์ชใช่ไหมทุกคนเคยกินปะ
เนี่ยมันเยอะจริงๆนะมาตัดข้างล่างด้วยแล้วกัน
เดี๋ยวผมจะหล่นลงมา
จับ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 
หล่นลงมานะครับทุกคน
โอ้ ฮะยังมีข้างล่างอีกเหรอเอ้ยหวานไม่ค่อยได้ตัดไม้ขาวก็เลยไม่รู้ว่ามันจะแบบขนาดนี้อะทุกคนแล้วก็เอาทิ้งไปเดี๋ยวจะมา
นี่เดี๋ยวผมจะหล่นลงมา
craft ไม้ทำโต๊ะ craft กันชึบแล้วก็โต๊ะ craft มาอันนึงปักวางไว้พื้น
ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้ต้องเอาใหม่ต้องเอาใหม่ต้องเอาใหม่ ต้องเอาใหม่ทุกคนเพราะว่าหวานไม่เห็น
มาทำที่ขุดหินแล้วก็ค่อยไปทำที่ตัดไม้กันดีกว่าเอาเป็นแบบหินมันจะเพื่อเพิ่มความแข็งแรงแล้วอ๋อนี่ไงหินอยู่ตรงนี้เอามาสัก3อันก็พอแล้วเอ้ย
ไม่ได้ว่ะทุกคนผมว่าเราต้อง
ไม่
ตกไปตรงนี้เลย
เอา แบบเผื่อที่ขุดหินด้วยดีกว่ามันจะได้พอๆกันเอ้ยอะไรเนี่ยโคอาล่าเหรอเอ้ยเจ้าโคอาล่าไปให้พ้นสิฉันกำลังขุดหินอยู่อะไรของมันเนี่ยอยู่ดีก็มาเบียดเราต้องการจะมีปัญหาอะไรกับเราหรือเปล่าแต่ว่าปกติโคอาล่ามีแต่นอนกับนอนไม่ใช่เหรอแปลกแฮะปกติมันอยู่แต่บนต้นไม้แล้วก็นอนกินใบไม้อะไรเงี้ยทุกคน
ตกลงมาตกลงมา ฉันหิวจังเลยอ่ะฉันไม่มีพ่อแม่พ่อแม่ทิ้งฉันไปตั้งแต่ฉัน5ขวบ
แต่อันนี้มันแบบว่าลงมาเดินข้างล่างด้วยเหรอหาภาพหายากนะเนี่ยโอเคทุกคนอ้าวนี่แกขโมยหินฉันไปนะเอาคืนมาเดี๋ยวนี้เลยอะไรของมันเนี่ยทุกคนมันก็ว่าอยู่มันหายไปไหนแกก็ขึ้นไปนอนเหมือนเดิมเถอะฉันจะมา craft นี่โอเคทุกคนเราจะมาทำกัน
ฉันหิวฉันห
craft ที่ตัดิไม้ก่อนแล้วกันแล้วค่อยไปโอ๊ยแล้วของแกเนี่ยโอ๊ยดันเลยเนี่ยเฮ้ยเราจะได้ทำชีวิตรอดแบบมีความสุขหรือเปล่าเนี่ยทุกคนแต่ว่าสิ่งที่แปลกก็คือมันมีชื่อบนหัวแบบเหมือนคนเล่นเกมเลยทุกคนแปลกนะเนี่ยมาทุกคนตัดเอากล่อง
วอ้อนแล้วกันอ้อเหมือนแมวเลย เดี๋ยวฉันก็ทำคลิปแกล้งเลยหวาน ฉันก็ทำคลิปแกล้งฉันเลย
craft เอ้ยอะไรเอ้ยกล่อง craft ฉันอ่ะโอ้มันวิ่งเร็วมากเอากล่อง craft ฉันคืนมา อ๋ออะไรของมันเนี่ยทุกคนเฮ้ยเอากล่อง craft ฉันคืนมาอุ้ยมีกล่องด้วยกล่องอะไรอ่ะอุ้ยอะไรเนี่ยอุ้ยของดีทั้งนั้นเลย
ขอให้ระเบิดตายนะหวาน
อุ้ยเก็บโอเคแกเอากล่องค่ะเฮ้ยทุกคนถ้ามันไม่ยอมให้เราก็ craft ใหม่เลยแล้วกันอะไรของมันเนี่ยทุกคนทำไมมันถึงได้กวนประสาทเราขนาดนี้เนี่ยไปไหนละ
นี่ช่วยหรือแกล้งกันแน่เนี่ย
ไอ้เจ้าโคอาล่ากลับมาเดี๋ยวนี้นะคนอย่างแกจะต้องโดนฉันสั่งสอนไปไหนวะทุกคนมันเห็นมันวิ่งขึ้นมาต้นไม้แล้วมันก็หายไปเลยอะอันนี้ไงเอาโต๊ะ
<laughs>
craft ฉันคืนมาถึงฉันจะ craft ไปแล้วก็เถอะก็แค่นี้เองเฮ้ยทำไมถึงได้ดื้อขนาดนี้นะอุ้ยทุกคนมีบ้านตรงนี้ด้วยมันคือบ้านอะไรกันอะ
มันเข้าตัวผมมันเนี่ยตัวครับ บ้าซอมบี้อะเปล่า
ไหนขอดูซิมีอะไรเปล่าเหมือนมันจะมีกล่องข้างบนด้วยเอ้ยขุดอันนี้ออกดีกว่าแล้วก็ไม่ต้องเข้าไปทุกคนฉลาดแบบสองนี่ฉันอุตส่าห์ขุดดินมาโอ๊ยอะไรเนี่ยโอ๊ยทุกคน เมื่อกี้มันก็เช็คดีนะมั้ยทำไมอยู่ดีๆมัน
แกล้งหน่อยมันไส้มันไส้
โอ๊ยทำไมอยู่ดีๆมันพังเนี่ยโอ๊ยทุกคนมันเยอะมากมันเยอะมากกว่าจะตาย
หวาน ตายหรือเปล่าพูดว่าหวานตายป่ะผมว่าหวานตายวะ หวานตายแน่นอนหวานตายแน่นอนเอ้ยไม่ตายแล้วว่ะทุกคน
อุ้ย เมื่อกี้มันก็เช็คดีแล้วนะตามมาว่ะโอ๊ยโอ๊ยอย่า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 เลือดจะหมดแล้วตอนแรกมันก็นี่นะ
สถานการณ์พลิก ฉันช่วยเธอเอง
ทุกคนมันจะตายไม่มีอาหารตอนแรกกำแพงมันก็ปกตินะทุกคนทำไมอยู่ดีมันถึงแบบพังแล้วเราก็โดนยิงเฉยเลยอ่ะอุ้ยแล้วมันไปไหนแล้ววะตายอ้าวตายแล้วตายทำไมตายวะเฮ้ยทุกคนช่างมันเถอะเอ๊ะเกิดอะไรขึ้นอ่ะเฮ้ยนี่แกฉันขี่หลังได้ไงเนี่ยฉันยังไม่ได้ขี่แกเลยนะเอาทุกคนนี่เราโดนยัดเยียดได้ขี่หลังซะแล้วแล้วอะไรของแกเนี่ยแกต้องการอะไรเนี่ยอะไรของมันวะทุกคนทีเดี๋ยวดีเดี๋ยวร้ายเดี๋ยวดีเดี๋ยวร้ายอะไรของมันมันต้องการอะไรกันแน่วะอ่ะแกต้องการเจ้าโคอาล่าแกพูดมาสิแบบ
มันตายหมดแล้วมันตายหมดแล้ว
help me please ต้องการเอียงพูดมาเซทุกคนดูมันทำหน้าตาซื่อบื้อใส่เราสิขนมไม่มีขนมอ่ะมีแต่ถั่วเอาถั่วไปกินแล้วกันฉันอาหารฉันก็มีแค่นั้นแหละขนาดฉันแค่นี้เลือดฉันยังไม่หิวเลยทุกคนงั้นเราต้องออกไปหาอาหารแล้วแหละไม่ต้องมาทำเสแสร้งเลยเจ้าโคอาล่าบ้าดิเดี๋ยวดีเดี๋ยวร้ายผีเข้าไปออกเลยไงมาทุกคนไปหาอาหารกันดีกว่ายึบ ยึบโอ้โหแล้วมันมีแต่ป่ากับป่าทุกคนโอ้โหเราจะหาอาหารจากไหนได้เนี่ยมีแต่ต้นไม้ทั้งนั้นเลยเรากินเราแทะต้นไม้แทนได้ไหมเนี่ยพวกผลไม้ก็ยังไม่สุกอ่ะเฮ้ยเอาไงดีวะ เจ้าโคอาล่าไปไหนแล้วเจ้าโคอาล่าเจ้าโคอาล่า
<laughs> อยู่นั่นเอง
อยู่ไหนเจ้าโคอาล่าเจ้าโคอาล่าโคอาล่าอยู่ไซ นี่ไงเจ้าโคอาล่าแกรู้แหล่งอาหารไหมอะแบบว่าเป็นพวกพืชผักหรือว่าอะไรอย่างเงี้ยพวกแหล่งอาหารทั้งหลายอะโอ้ฉันต้องการอาหารมากๆเลยตอนนี้ทุกคนดูเราสิถึงเราจะมีแตงโมแต่เราก็ต้องแบบว่ามีเผื่อไว้อะทุกคนเพราะกินแตงโมไปตั้ง3อันกว่าจะได้มาหลอดนึงเอ้ยไม่ใช่2อันนะกว่าจะได้มาหลอดเฮ้ยโอ้ยนี่มาอ้าวทำไมทุบทิ้งแบบนั้นล่ะแล้วทำไมไม่เก็บผลมันดีๆทำไมถึงทุบทิ้งแบบนั้นล่ะอะไรของมันทุกคนนี่มันต้องการจะกวนประสาทเราหรือเยี่ยงไร
ตามมาสิ <laughs>
โอ้แล้วดูมันวิ่งสิดูมันโคตรซนน่ะทุกคนดูมันดิ อะไรของแกเนี่ยโอ้ยเอาเป็นว่า
พอดีหิว
แกก็วิ่งเล่นต่อไปแล้วกันอยู่ฉันไปหาสร้างบ้านดีกว่าพอดีหิวอ่ะฉันแบ่งแตงโมให้2ลูกแล้วกัน2อันมาทุกคนอุ้ยอันนั้นคืออะไรอ่ะอุ้ยเห็นว่าไปสร้างบ้านใกล้ๆตรงนั้นดีกว่าอาจจะมีของก็ได้หมดแล้วโอ้โหแกก็ไปหาพวกเชอรี่กินสิเจ้าแต่เที่ยวขอคนอื่นแบบนี้ไม่ได้นะทำมาหากินซะบ้างอ้าวฉันเก็บเมื่อกี้ฉันยังไม่ได้กินเลยโอ้ทุกคนดูมันดิดูมันทำตัวดิมันเอาไปหมดเลยอ่ะมันแย่งเชอรี่เราไปหมดเลยอ่ะดูอ่ะดูมันทำตัวหีฉันขอสาบแช่ง
หมดแล้วหมดแล้ว สาบแช่ง
ฉันขอสาบแช่ง นี่แกหิวตลอดกาล
สาบแซงหวานจะสาบแซงผมอ่ะทุกคน
นี่ทุกคนดูมันทำตัวไหนดูซิอันนี้คืออะไรอ่ะมันเป็นเหมือนหอคอยเลยอ่ะหรือว่าเราไม่ต้องสร้างบ้านแล้วเอาหอคอยเป็นบ้านเราแทนนะเออว่ะความคิดดีแต่ตอนนี้ต้องขึ้นให้ได้ก่อนอะไรของแกเนี่ยโอ้ยให้ฉันเหรอนี่แกให้ฉันเหรอเฮ้ยเป็นการตอบแทนบุญคุณหรือไงโอ้ยน่ารักขึ้นนะเนี่ยเอ้ยน่ารักจังเลยฉันขอโทษแล้วกันที่เอาแต่ด่าแกแต่ก็แกก็เป็นคนดีเหมือนกันนะเนี่ยคนอิ่มท้องขึ้นมาหน่อยกินแตงโมแล้วไม่เคยจะอิ่มท้องเลยเจ้าโคอาล่าเอาเป็นว่าตอนนี้เราเป็นมิตรกันแล้วนะงั้นเอาเป็นว่าเราขึ้นไปข้างบนกันด้วยกันไหม
ได้สิ
ไม่แน่นะข้างบนมันอาจจะเป็นแบบว่าพวกบุฟเฟ่อะไรงี้ก็ได้บุฟเฟ่หมูกระทะหมากระทุอะไรก็ว่าไป
หมากระทุหมูกระ
ไหนดูซิคือทางเข้าอยู่ตรงไหนเอ่ยโอ้รู้สึกเหมือนจะต้องต่อไกลนะเนี่ยโคล่าช่วยหาประตูช่วยกันหน่อยสิมันอยู่ฝั่งไหนวะประตูเนี่ย ฝั่งไหนวะทุกคนเอ้ยฝั่งนี้เห็นแล้วเจอแล้ว
เหมือนจะฉันจะเจอแล้ว
นี่ไง แต่มันมีข้างล่างด้วยอะโคล่าเธอลงไปก่อนสิเธอลงไปก่อนสิฉันจะตามไปทีหลังลงไปเลยลงไปเลยเดี๋ยวฉันลงไปเดี๋ยวฉันลงไปด้วยมันจะมีอะไรหรือเปล่าทุกคนเราเตรียมขวานไว้ก่อนแล้วกันฮึบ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 เห็นอะไรไหมอ้าวอันนี้คืออะไรอ่ะเหมือนมันจะไม่มีอะไรนะทุกคนอ้าวไม่เห็นมีอะไรเลยอ่ะเอ้าไม่มีอะไรเลยอ่ะอ้าวเรามันจะทำทางข้างล่างไว้เพื่ออะไรวะเนี่ยเฮ้ยเอาเป็นว่าเราไปหาข้างบนกันดีกว่าเจ้าโคอาล่า
ได้เลยเพื่อน
แล้วแกไม่นอนเหรอเขาบอกโคอาล่าขี้เกียจจะตายทำไมตัวนี้มันแบบเหมือนสะดีสะดิ้งเหมือนดีตลอดเวลาทุกคน
<coughs> ผมอาจพูดไม่ได้เยอะนะครับเพราะว่าผมเจ็บคอมากทุกคนนะ ไอไม่หยุดเลยนะครับ
นี่มันโคอาล่าหรือม้ากันแน่เนี่ยไหนดูซิข้างบนมีอะไรหรือเปล่าไม่เห็นมีอะไรเลยข้างบนมีอะไรไหม อันนี้มีอะไรไม่มีอะไรเลยอันนี้อะไรอ่ะกล่องอะไรอ่ะเรื่องนี้น่าจะไม่มีอะไรแล้วนะบนเนี่ยกล่องอะไรอ่ะไม่มีอะไรเลยมีแค่ดาบเฮ้ยแอปเปิลสีเขียวแอปเปิลสีเขียวมันคืออะไรเนี่ย emerald apple เฮ้ยแต่ฉันเคยได้ยินอะไรวะตำนานเขาบอกว่าถ้ากินแอปเปิลมรกตแบบสีเขียวอะไรของแกเนี่ยโอ้แกไม่รอฉันฟังตำนานโอ้อะไรของแกเนี่ย เฮ้ยช่วยฟังกันหน่อยได้ไหม
<laughs> ได้สิ
โอ้ทุกคนแล้วดูมันขี้ใส่เราสิฉันก็นึกว่าเราจะเป็นมิตรกันแล้วสินี่แกเป็นมิจฉาชีพหรือไงเฮ้ยฟังฉันพูดก่อนฉันได้ยินมาว่าเขาบอกว่าถ้ากินแอปเปิล
<laughs> จ่าชี ฉันฟังก็ได้
emerald เนี่ยจากแบบว่าถ้าเป็นคนที่โดนสาปมาถ้ากินปุ๊บจะกลายร่างกลับไปเป็นร่างเดิมอ่ะน่าสนใจเหมือนกันนะเนี่ยนี่คืออะไรหมายถึงอะไรอ่ะอะไรอ่ะเฮ้ยเดี๋ยวนี่มันไดนาไมต์นี่แกเอามาได้ไงเนี่ยโอ้ ให้ตายเถอะ
<laughs>
เฮ้ยทุกคนที่เราหวังมากไปใช่ไหมว่าคิดว่าไอ้โคอาล่าบ้านเนี่ยมันจะเป็นคนที่ถูกสาปมาเพราะว่ามันมีป้ายชื่อบนหัวเหมือนกันเฮ้ยว่าเอาไล่เอาแอปเปิลอันนี้ไปให้สัตว์ตัวอื่นกินดีกว่าทุกคนเผื่อเราจะเจอเจ้าชายในอุดมคติเหมือนที่เราดูในการ์ตูนดิสนีย์แกตามมาทำไมอีกเนี่ยเมื่อกี้แกก็เอาระเบิดไดนาไมต์มาระเบิดฉันแล้วนะแกต้องการอะไรอีกเนี่ยฮะ แกต้องการอะไรบอกฉันมาสิโอ้ทุกคนดูมันไม่สนใจไม่สนโลกแบบ no สน no care แบบไม่สนเลยอะหรือว่าเราจะลองให้มันกินดีนะเอาไว้ก่อนแล้วกันทุกคนว่ายังไม่เชื่อใจมันอะถ้ากินมาแล้วกลายเป็นสัตว์ประหลาดทำไงเนี่ย
โอ้ยนี่คือที่ไหนวะเนี่ยทุกคน
อันนี้คืออะไรอะลงไปสิอะไรอะ
อุ้ย
มันก็มีน้ำอยู่ทุกคนเชื่อใจได้ย่า
เหมือนจะเป็น dungeon เหมือนจะเป็น dungeon นะครับผมไม่เคยเห็นมาก่อนเลย
มันคืออะไรอ่ะเฮ้ยมีกล่องด้วยกล่องอะไรอ่ะ ฮึบอุ้ย
ผมมีถุงมือ
เฮ้ยนี่มันอาวุธเหรอโอ้มีอาวุธทั้งนั้นเลยอาวุธทั้งนั้นเลยอ่ะ
โอ้ย ของดีนะเนี่ยทุกคน
แต่อันนี้น่าสนใจมากทุกคนมันเป็นเหมือนอุ้งตีนหมีหรือเปล่า
อุ้งตีนหมี
มั่นใจมันใส่ได้ไหมอ่ะ
มันอะ
ใส่ได้หรือเปล่าเหมือนจะใส่ไม่ได้มันคืออะไรอ่ะ
โอเคโอเคนี่ก็พูดไม่ชัดโอ้นี่ตรงนี้ก็มีกล่องครับทุกคน
มันคือ climbing go west คืออะไร
โอ้มีโค
right click to on
กิริสวอตใช้หน่อยแล้วกันนะ
right click ไม่เห็น right click ได้เลย
ฉันรำคาญเสียงเกมมาก
ไม่เห็นทำอะไรได้เลยเจ้าโคอาล่าแกมาดูอันนี้หน่อยสิอ่ะเราติดแล้วเนี่ยดูนี่หน่อยสิมันคืออะไรอ่ะอันในกล่องนี้มีอะไรเอ่ยมีอาวุธเหมือนกันเลยอ่ะ
แคม vertical surface right click to go
มีอาวุธทั้งนั้นเลย อันนี้ทิ้งไปก่อนแล้วกัน
โอ้อ๋อ
น่าจะมีแค่นี้แหละอันนี้คืออะไรอ่ะโอ๊ยตกใจหมดเลยโอ้ยใจหมดให้ตายเถอะเจ้าโคอาล่าแกมาดูหน่อยสิว่านี่คืออะไรอันนี้คืออะไรอ่ะนี่โอ๊ย
สามารถปีนได้ครับทุกคน โอ้ย
ทำไมโดนเองเนี่ยนี่แน่เอาไปเลยโหทุกคนแต่ว่าข้างล่างนี่อันตรายมากเลยอ่ะแล้วหาทางขึ้นกันดีกว่าเจ้าโคอาล่า
ฉันว่ารีบหนีที่นี่ดีกว่านะฉันว่า monster มันเริ่มมาเรื่อยๆอ่ะไม่รู้มาจากไหนอ่ะ มันมาจากไหนวะทุกคน
เจ้าโคอาล่าช่วยด้วยช่วยด้วยอันนี้คืออะไรเนี่ยหัวใจแกไปเอาหัวใจใครมาเนี่ย
มาแบบ มาเยอะอ่ะ ฉันก็ฆ่าพวกมันมาไง
อุ้ยนี่ มันดูน่ากลัวเหมือนอย่าบอกนะว่าเป็นหัวใจของซอมบี้อ่ะโอ้ยตายทุกคนสงสัยเราต้องใช้โอ้ยโอ้ยแกเดี๋ยวนี่แกยิงปืนได้เหรอโหเดี๋ยวเจ้าโคอาล่าแกมานี่สิฉันอยากจะพิสูจน์อะไรสักอย่างแกมานี่สิไปไหนละโหนี่แกคิดจะหนีคนเดียวเลยหรือไงมานี่สิมานี่สิคนดูมันทำตัวอะแล้วมันลอยไปแล้วเราล่ะ แล้วเราล่ะ
ทิ้งหวานทิ้งหวานทิ้งหวาน
เอ้าอะทุกคนนี่เราโดนทิ้งเหรอเนี่ย เอาแล้วขึ้นไม่ได้ด้วยเอ้าทุกคนขึ้นไม่ได้จริงอ๋อขึ้นได้ละ
อ้าว
โอ้ทุกคนหมดกันว่าจะให้มันลองกินแอปเปิลนี้ซะหน่อยว่ามันจะกลายร่างกลับไปเป็นมนุษย์หรือเปล่า
อ่า
เฮ้ยอ้าวนี่แกมารับฉันเหรอเฮ้ยน่ารักจังเลยอ่ะเอ้ยแกลองกินเมื่อกี้หน่อยสิเฮ้ยขอให้เป็นเจ้าชายรูปงามเหมือนในการ์ตูนนะเฮ้ยสาธุขอให้เป็นเจ้าหนุ่มรูปงามเอ้ยขอให้เป็นเจ้าชายรูปงามด้วยเถิดเฮ้ยแต่อ้าวหายไปแล้วอ้าวหายไปไหนอ่ะเฮ้ยนี่แกหนีไปอีกแล้วเหรอเนี่ยแกอยู่ไหนเนี่ยเฮ้ยกลับมาเดี๋ยวนี้เจ้าโคอาล่าแกไปไหนเนี่ยเฮ้ยแล้วไหนเจ้าชายรูปงามฉันละฮะเดี๋ยวนะ
พอกันทุกคน
เดี๋ยวนี่มันไม่ใช่เจ้าชายรูปงามนี่การอย่าบอกนะว่าแกเป็นโคอาล่าการกลับมาเดี๋ยวนี้เลยนะนี่แกมาแกล้งเขาอีกแล้วใช่ไหมเนี่ยเอาเจ้าชายรูปงามเขากลับมาเดี๋ยวนี้เลยนะ
สำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับทุกคนเจอกันใหม่คลิปหน้านะทุกคน
การ